ถ้าสมมติเปรียบเทียบให้กับตัวเองเป็นอาหารเกาหลีสักอย่างหนึ่ง
โอ้โหถ้าเปรียบเทียบ
จะเป็นอะไรและเพราะอะไร
นึกได้ขึ้นมาแค่อย่างเดียวคือโอเด้ง
อืมอืมอืม
<laughs> ก็แบบว่าคือน้ำซุปมันก็จะดูใสๆใช่ป่ะแบบไม่มีอะไรแต่พอกินแล้วอ่ะมันรู้สึกแบบว่าสดชื่นผ่อนคลายอะไรอย่างเงี้ย
ได้เหรอ อ่า
เออ
เป็นโอเด้ง
ไม่ต้อง
เหมือนกับเราที่ดูแบบว่าเอออาจจะดูเรียบๆ
ใช่แต่พอกินแล้วแบบว่ามีรสชาติ
แต่จริงๆแล้ว
ชอบ
คุณเขาเปิดมาดีมากคุณต้องนึกแล้วนะ
โอ้โหไปไม่เป็นเลย
คุณต้องนึกแล้วนะคุณกระทิง้
โอ ย
อ๋อ
กระทิงที่ออกยังที่ออกแล้วเอาก่อนเลย
ของคุณต้องเป็นแบบรสชาติแบบครบรสเพราะว่าคุณครบเครื่องอย่างนี้ป่ะ
ได้เดี๋ยวก่อนนะ
เป็นชีแม็กแล้วป่ะแบบสองอย่างรวมกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่
เออ
อืม
า
ใช่คือแบบบางคนแบบดูภายนอกผมเนี่ยอาจจะแบบดูไม่ออกว่าเป็นยังไงเป็นคนยังไงแต่พอได้ชิมแล้วหรือว่ารู้จักแล้วเนี่ยมันคือแบบสนุกอะครับมีความสนุกมีความเฮฮาเหมือนแบบกินไก่ทอดกับเบียร์อะไรอย่างเงี้ย
พอกินแล้วจะ
สดชื่
สด
น
ชื่อ